ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ จะพามาชม BYD Dolphin นะฮะ โมเดลนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ามีโอกาสสูงมากที่จะมาขายในเมืองไทยเป็นโมเดลถัดไปนะครับ เป็นโมเดลที่แบบว่าทำมาใช้งานในเมือง เดินทางไกลได้ไหมได้นะครับ ด้วยสเปคของเขา คู่แข่งของเขาโดยตรงเนี่ยที่เมืองนอกก็คือ ORA Good Cat เจ้าน้องแมวดีมีคู่แข่งแล้วนะครับ รูปโฉมเป็นรถแฮชแบ็กนะครับ ขนาดกำลังดีเลยนะฮะ ความยาวจากหน้าถึงหลัง 4 เมตร 1 ความกว้างเมตร 7 ความสูงเมตร 5นะครับ ก็เหมือน Honda Jazz ที่เราเคยใช้กันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าแบบ battery electric vehicle นะครับ มอเตอร์วางหน้า แบตเตอรี่ให้มานะครับ เป็นแบตลิเธียมไอออนขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง เป็นแบตแบบ LFP นะฮะ ลิเธียมฟอสเฟต มอเตอร์วางหน้า ความแรงของมอเตอร์นะครับ 130 กิโลวัตต์ ก็เรื่องของการบริหารจัดการพลังงานเนี่ย ถ้าชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ทาง BYD เคลมไว้วิ่งได้เกิน 400 กิโลเมตรนะครับ ก็บวกลบไปนะฮะ ขอให้มันวิ่งได้สัก 300 ต้นๆ กับรถไซส์นี้ผมถือว่าใช้ได้เลย ส่วนฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับ กล้องรอบคัน Adaptive Cruise Control มีให้มาครบเลยโห modern จริงๆ หลังคากระจกด้วยนะฮะครบเลยนะครับ ก็น่าสนใจครับสำหรับ Dolphin วันนี้ผมมาลองขับเนี่ยเป็นพวงมาลัยซ้ายก่อน ถ้าวันที่เขาจะขายมันต้องเป็นพวงมาลัยขวาแน่นอนอยู่แล้ว เรื่องของรูปโฉมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับโมเดลนี้ลายล้อดูทันสมัยมากนะครับ ไม่ใช่สี two-tone แล้วนะ ตอนนี้เป็น tricolor นะครับ สีดำเงาแล้วก็สีเงินตัวเนี้ยทำสีมา แต่งานชิ้นนี้ที่เป็นฝาครอบสามเหลี่ยมเนี่ย ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะฮะ เอามาติดอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นสีเดียวกับตัว key color ของรถ เฮ้ย เท่ดีเนี่ยตัวนี้ยังเป็นเหล็กนะครับ ด้านหน้าเป็นไฟเบอร์ ฝากระโปรงเป็นเหล็กล้อขนาด 17 นิ้วนะครับกล้องรอบคันมีมาให้ หลังคากระจก เฮ้ย รถนี่เป็นรถ 3 สีเลยนะ อย่างคันนี้ ตัวนี้ก็เป็นแบบชมพูนะฮะ ขาวอมชมพูนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงสีเทา เสาสีเทา เสาพลาสติกครอบนะครับ หลังคากระจกสีดำ เสาสีดำนะฮะ เป็น tricolor เลยนะครับชุดแต่งรอบคันมี fender มาให้ และกาบล่างนะครับ เป็นพลาสติกกันรอย มือจับนะยังเป็นแบบงัดอยู่นะครับ ดีไซน์นี่ แต่ก็แนบไปกับตัวรถดูทันสมัย เพราะอย่างโมเดลแพงๆของเขาพวก Seal ฮั่นอะไรพวกเนี้ยเป็นแบบพวกเทสลาแล้วเป็นแบบ EQS ราคาแพงแล้ว มือจับเนี่ยซ่อนเข้าไปได้ เขาก็ลดราคาลงมานะลดต้นทุนลงมาเพื่อให้มันจับต้องได้ง่ายนะครับ ที่เมืองจีนขายเพียงแค่ 500,000 ไปปลายๆถึง 600,000 กลางนะครับ โมเดลนี้ที่จีนนี่ ได้รับความนิยมมาก เพราะว่าราคาถูกแล้วก็สวยเป็นรถไฟฟ้า ดูโลโก้ BYD นะฮะ Build Your Dream ซ่อนไว้ในตัว ชุดโคมนะครับพลาสติกใสครอบอยู่ โห ทันสมัยมากนี่มีสัญลักษณ์ dolphin ก็คือปลาโลมานะครับ อ้าวไม่มี ที่เช็ดกระจกด้านหลังนะครับ ไม่มีก้าน เคลอะไหมก็เลอะหน่อยนะครับ ไม่หน่อยอะเลอะแบบ ORA Good Cat เลยนะอย่างวันนี้ฝนไม่ตกเนี่ยมองใกล้ๆยังเห็นคราบเห็นอะไรนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเซลล์แถมผ้าไมโครไฟเบอร์ จอดทีก็ลงมาเช็ดกระจกที หน้าฝนมันจะเคลอะนะครับ รถสไตล์นี้ คือมันไม่มี overhang เลย มันเป็นแฮชแบ็กแท้ๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ชอบให้ที่ปัดน้ำฝนหลังมา รถเป็นแฮชแบ็กนะครับ แบตเตอรี่อยู่ด้านล่าง ฝุ่นเนี่ย คือมันจะมีเรื่องของลมหวน turbulence ด้านท้ายนะครับ อย่างวันนี้เราซัดกันใน track นะ มันก็จะมีเศษยางเศษฝุ่นของสนาม ก็จะเห็นว่ามันก็จะเล็ดลอดเข้ามานะครับเกาะอยู่ตามขอบ ฉะนั้นมันเป็นรถแบบใช้งานในเมืองวิ่งช้านะฮะ ไม่ใช่รถซิ่ง แต่จะเดินทางไกลได้ไหมก็แล้วแต่คุณมันไปได้อยู่แล้ว แต่เรื่องของเป้าหมายในการดีไซน์ในการพัฒนารถมันเป็นแบบนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ไปดูภายใน ภายในน่ารักมาก เห็นสวิตช์รูปทรงกระบอกใช่ไหมครับ ซ้ายสุดเป็นตำแหน่งของเกียร์นะครับ D N R แล้วก็กดด้านข้าง ก็จะเป็นเกียร์ P เกียร์ park คอนโซลน่ารักมากนะ ตัวนี้สีม่วงตัดกับสีครีมนะครับ มีสีดำด้วย เป็น tricolor อีกแล้ว เฮ้ย น่ารัก แล้วก็ผมว่ามองว่าอุปกรณ์ต่างๆ มันลงตัวกว่า Atto 3 อีก Wireless Charger เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold แต่ที่วางแก้วนี่มันเล็กไปหน่อย มันไม่ใช่ที่วางแก้ว มันเป็นที่วางขวดน้ำนะครับ เล็กมาก พวงมาลัยปรับขึ้นลง ผมจะรีวิวละเอียดกว่าโมเดลอื่นที่ผมขับวันนี้ วันนี้ผมขับ BYD ทั้งหมด 6 รุ่น แต่โมเดลนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมาขายเมืองไทยเป็นโมเดลถัดไปนะครับ ก็จะละเอียดหน่อย สวิตช์ต่างๆ กลมๆ น่ารัก คิคุอโนเนะเฮ้ยเขาจีนนี่เขาจะคิคุไม่ได้นะครับ ต้องเรียกอะไรดีอะน่ารักหมวยหมวยตีตีนะครับนี่ อ๋อวางตัว มิเตอร์ที่เป็น digital meter เนี่ย บนคอพวงมาลัยเป็นอันเล็กๆอีกแหละนะเหมือน Atto 3 ก็ลงตัวของเขานะครับแต่อาจจะดูยากหน่อย จอตรงกลางหมุนได้เช่นกันจอขนาดใหญ่ มีถาดวางของเพื่อให้มันสามารถหมุนมาแนวตั้งตรงกลางได้ช่องแอร์วงกลม หลังคากระจก นะครับปิดม่านได้นะฮะ คือพวกรถเล็กหลังๆเนี่ยค่ายุโรปนะเขาพยายามทำพวกหลังคากระจกแล้วแบบไม่มีฉากปิด นะครับมันร้อนอะไรเงี้ยอันนี้ยังมีอยู่ใช้ได้เลยครับเบาะก็น่ารักดีไม่ใหญ่แต่รูปทรงสวยครับที่นั่งยาวลองคนขายาวได้แต่ตัวปีกเนี่ยแม้ว่าที่พิงมันเล็กนะครับแต่เขาก็จะไม่ทำปีกให้มันมาบีบอะไรมาก นั่งได้ครับมือจับเท่มาก โดยรวมผมว่าสาวๆน่าจะชอบนะฮะผู้ชายขับได้ไหมผู้ชายขับก็จะเป็น แนวโอตาคุหน่อยนะ <laughs> ไม่ต้องเรียนรู้อะไรนะครับการแสดงผลต่างๆเหมือนใน Atto 3 ที่เคย ลองขับกันแล้วนะครับลูกค้าก็รับไปเยอะมากๆนี่หลังคาสีดำอย่างเงี้ยดูดี นะครับแอร์แบ็กรอบคันอีกต่างหาก ลองนั่งเบาะหลังสิ ขึ้นลงง่ายอยู่นะ ประตูปิดง่ายครับ นะฮะมองจากข้างหลังจะเห็นว่า ให้รูปลักษณ์ของเบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยดูแพงมากนะ ดีไซน์แบบที่นั่งของพวกนายวันๆเลยอะดูสิ ดูดีมากนะครับ โอ้ไม่มีที่วางแขนไม่มีแอร์หลัง มีพอร์ต USB แล้วช่องแอร์ด้านหน้าเป็นวงกลมเล็กๆ4วงแบบ turbine ต้องรอดูนะครับ ถามว่าตอนนี้ผมนั่งร้อนไหม ผมก็ร้อนอะถ้าจะให้ลมถึงเนี่ย จอเนี่ยควรจะต้อง เนี่ยปรับให้เป็นแนวตั้งอ่ะลมพุ่งมา ดีขึ้นครับ จอขวางมันจะขวางลมแอร์ตรงกลางรถที่ไม่มีแอร์ด้านหลังเนี่ยเราจะพึ่ง แอร์คู่หน้านะครับแต่ทีนี้ความที่จอมันใหญ่เขาก็ถ่างมันอีกก็มาติด ถึงไหมก็ต้องเปิดแรงๆนะครับเบอร์ 5 ขึ้นไปในส่วนของพัดลมไม่กว้างแต่ก็ไม่ได้แคบมาก โอ้หัวติดไม่ได้ นั่งไม่ได้นะครับ คนที่ 5 นี่ต้องเป็นคนตัวเล็กเป็นเด็กเลย หมอนเขาเป็นแบบ fix เลยนะครับ นั่ง 4 คน กับเด็กอีกคนนึงช่องเก็บของให้มาครบเลยกระจุกกระจิก เฮ้ย มันก็แบบน่าใช้นะ ถ้านั่งมันนั่งดีอะนะฮะ มันไม่เตี้ยเหมือน ORA Good Cat นั่งดีครับ นี่ครับ ตำแหน่งเข้าเกียร์อยู่นี่นะ สวิตช์กลมๆทรงกระบอกตัวนี้นะครับ โอ้โหเขาซ่อนพวกสวิตช์ไว้หลากหลาย อ่ะ เข้าเกียร์กดลงหนึ่งทีนะครับ P อยู่ด้านข้าง ลองโมเดล Dolphin นะครับ เป็น battery electric vehicle นะฮะ เป็นรถไฟฟ้า โมเดลนี้มีโอกาสสูงที่จะมาต่อจาก Atto 3 นะครับ Eco อ่ะ Eco การขับขี่เป็นอย่างไรนะครับ ลองวาร์ปดูหน่อย โอ้โห100แล้วครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ เบรกไม่ทันแล้วขออนุญาต เฮ้ย Dolphin นี่
วิ่งกับชินี
กินฉินเลยนะ ช่วงล่างนะครับ เรื่องของ CG แล้วก็อาการของรถนะฮะ โมเมนตัมของรถไปแบบเป็นก้อนเลยเวลาเข้าไปในโค้งโหคุมรถง่ายมาก ตัวนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะ
ใช่
มอเตอร์ 130 กิโลวัตต์วางหน้านะ
ครับ
โหใช้ได้เลยครับ รถเนี่ยเป็นรถแบบไซส์ city car นะ แต่มุมมองท่านั่ง เขาก็จะเป็นแบบว่า เหมือนรถแฮชแบ็กนะ
อืม เขาน่ารักอ่ะ
ขายความน่ารัก Performance อะไรก็จะไม่เท่าพวกรถไฟฟ้าตัวซีดานโมเดลอื่นๆของ BYD นะครับ ยังมีแบบว่าย้วยโยนบ้างนะครับ แต่เราลองเพื่อให้รู้นะฮะ รถเขาไม่ได้เหมาะจะมาขับแบบในลักษณะ circuit แบบนี้หรอก เดี๋ยวลองเรื่องของ NVH นะฮะ ดูเรื่องของการดูดซับแรงสะเทือนและการเก็บเสียง ก็น่าจะเป็นไฟฟ้าตัวล่างเขาแหละนะฮะ ช่วงล่างไม่ได้พรีเมียมอะไรนะครับ ลอง Move Test นะฮะ อาจจะไม่ได้เท่าพวกฮั่นนะ แต่ใช้ได้ครับ เป็นรถ city car ดีๆ คันหนึ่งเลยนะ ในเรื่องของช่วงล่างและ handling แต่มันอาจจะไม่คมเหมือนพวกตัวแพงเขาพวกฮั่นอะไรอย่างเงี้ย พวงมาลัยก็จะหนืดๆหน่อยนะ นี่เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ในโหมดสปอร์ตนะครับพุ่งขึ้นมาเลย โอ้โห100แล้วนะ ขับขี่มั่นใจอยู่ครับ นะฮะแม้ว่ารถเขาจะไม่ได้ให้ช่วงล่างที่พรีเมียมอะไรแต่ผมก็ลอง ยัดเข้าไป ให้มันเหมือนแบบ เกิน limit ของรถของช่วงล่างนะฮะแต่ระบบช่วยในเรื่องของการทรงตัวอะไรพวกเนี้ยช่วยอยู่ครับ ไม่มีสไลด์เลย มอเตอร์วางหน้านะครับแต่รถไม่มี under เลย ขับดีประมาณนึงขับดีประมาณนึง เบรกอาจจะไม่จึ๊กเหมือนพวกฮั่นนะแต่ด้วยความที่รถน้ำหนักเบานะครับ มันก็จะ control รถได้ง่ายหน่อย ลองช่วงล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับดูแลว ไม่ได้แย่ ไม่ได้แข็งเลยนะครับ กลางๆไม่นุ่มไม่แข็ง ถ้าเอามาขายนะ ราคาแบบดีๆหน่อยนะ ว่าใช้ได้เลย นะฮะถ้าปีนี้จะเอามาขายอีกสักโมเดลหนึ่งนะสำหรับ Dolphin พวงมาลัยมันแบบไม่ค่อยจะคืนเท่าไหร่ เฮ้ยโดยรวมใช้ได้ครับ หน้าตาน่ารักด้วย นะฮะแล้วรัฐบาลสนับสนุนอีกหน่อยนะครับให้ราคามัน โอ้โหอยู่แถวเนต้าวีนะขี่เนต้าวีได้หน่อยนี่ผมว่าขายกระจายนะครับ ผมลองขับมาแล้วนะครับโดยรวมบอกเลยว่าถ้ามาขายนะ เล่นได้ครับขายดีแน่นอนนะฮะ คือรถเนี่ยทำมาให้ใช้งานในเมืองความที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ย ทำให้รถมันขับดีนะครับแม้ว่าช่วงล่างเขาจะเป็นแบบสมราคานะในเรื่องของการเซ็ตช่วงล่างก็อาจจะมีแข็งนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แข็งจนรับไม่ได้นะโดยรวมถือว่าเป็นรถที่ขับดีเลยแหละก็เหลืออย่างเดียวก็คือ ตัวการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าเวลาเดินทางไกลนะครับมันวิ่งได้ แบบแตะ 300 ไหม ปกติเนี่ยรถที่ให้แบตเตอรี่ LFP มาในระดับ 44 กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวนี้ให้มา 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ไม่ข้าม 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ย แล้วเป็นแบต LFP เวลาใช้งานจริง มันแบบไม่ข้าม 300 กิโลเมตร เพราะเดินทางไกลเราไม่ได้วิ่ง 90 เราก็ต้องวิ่งเป็น 100 120 ในขณะที่พวก Fortuner นะฮะที่มันวิ่งแซงเราไปมันวิ่งกัน 140 150 พอเราวิ่งเป็น 100 แล้วนะครับ มันมักจะไม่ข้าม 300 กิโลเมตร เดี๋ยวรอดูนะเพราะมันเป็น gen ใหม่ เป็น gen ของแบตเตอรี่สไตล์ cell to pack ก็คือ blade แบตเตอรี่ที่ทาง BYD เนี่ยทำมา มันจะระบายความร้อนดี แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยลงช้านะครับ แต่ด้วยความที่เป็น LFP นะครับ density ของมันจะไม่หนาแน่นเหมือน NMC เดี๋ยวรอดูกันนะครับ สเปคโดยรวมมันต้องประมาณนี้แหละ กับต้นทุนของเขาที่จะทำรถเล็กมันจะอยู่แถวๆนี้ ขออย่างเดียวนะครับ ถ้ามันแตะ 300 กิโลเมตรเนี่ยเราจะไม่ค่อยเสียว นะไป ในระยะ 250 กิโลเมตรแล้ว โดยปกติรถ LFP ต้องหาที่ชาร์จแล้วนะครับ เพราะช่วงท้ายของแบตเตอรี่ LFP เนี่ยมันจะลงเร็วและจะไม่เสถียรนะก็เดี๋ยวรอดูกัน แต่โดยรวมเนี่ยรถขับดีนะครับ ดีไซน์สวยอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ พวงมาลัยแม่นยำ handling ดีนะครับ เรื่องของระยะฟรีไม่ต้องปรับตัวเลย เหมือนขับรถ city car ทั่วไปนะครับ ผมถือว่า Dolphin เนี่ยเป็นรถที่น่าสนใจมีอนาคตโดยรวมจับแล้วเนี่ย ถ้าไปเทียบกับพวก Neta V นี่ผมว่าขี่ชนะหลายขุม ถ้าให้เทียบกับ ORA Good Cat อาจจะแบบดู modern กว่า แต่เรื่องของหน้าตาเนี่ยมันเป็นเรื่องของแล้วแต่คนเนาะแต่ในเรื่องของสมรรถนะ ORA Good Cat เหมือนจะกินเล็กๆ แต่เรื่องของการนั่งท่านั่งต่างๆ คันนี้นั่งสบายกว่า ด้วยความที่รถเป็นแบบสไตล์แฮชแบ็กแล้วที่นั่งของเขาไม่ต่ำมาก รอติดตามกันเลยนะฮะ เพราะว่า Dolphin มีโอกาสสูงมาก ๆ ที่จะมาขายในเมืองไทย ถ้าเกิดใครที่มองหารถไฟฟ้าอยู่จะรอโมเดลนี้ผมว่ารอได้ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะฮะเป็นแบบน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เขาประกอบพวงมาลัยขวาแล้วเอาเข้ามา เรามารีวิวแบบเจาะลึกอีกที แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมมาถึงนาทีนี้นะครับ สนับสนุนพวกเราง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะครับเพื่อให้พวกเราไปถึง 1 ล้าน sub ไวๆ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ